มั่นใจยิ่งไทยเกินล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่น สวยแม้ตอนที่ลืมลงก็ยังโอเค
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่เอ มายเดย์ นะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่ EP ที่ 37 ค่ะ เราจะมาแต่งหน้าผู้ชายให้หล่อเท่นะคะ แล้วเราจะแต่งยังไงไม่ให้โป๊ะค่ะ ขั้นตอนแรกพี่เอก็จะมาเตรียมหน้านะคะ เช็ดทำความสะอาดหน้าค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะลงไพรเมอร์ของซิต้านะคะ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะลงรองพื้นค่ะ พี่เอเลือกใช้รองพื้นของเลฟลอนนะคะ พี่เอเอารองพื้นผสมกัน2สีค่ะ กะว่าจะให้เข้มกว่าสีผิวน้องนิดนึงค่ะ พี่เอจะไม่ลงรองพื้นทั้งหน้านะคะ พี่เอจะลงเฉพาะจุดที่ต้องการจะปกปิดนะคะ แล้วก็เกลี่ยรองพื้นให้ทั่วทั้งหน้าค่ะ จะเน้นให้รองพื้นบางเบาที่สุดค่ะ จากนั้นพี่เอก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ กลบรอยหมองคล้ำใต้ตาค่ะ พี่เอใช้คอนซีลเลอร์ของคอลเลกชันนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ ให้กลืนเข้ากับผิวที่สุดค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ มากดตามจุดพวกริ้วรอยสิวอะค่ะ ของน้องนะคะ แล้วก็ลงแป้งกลบทับอีกรอบหนึ่งค่ะ พี่เอใช้พู่กันลงแป้งนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการให้แป้งที่ลงหนามากค่ะ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะใช้ bronzer ของ Wet n Wild นะคะ มา contour หน้าน้องเบาๆค่ะ ตีกรอบหน้าเบาๆนะคะ เราไม่ต้องการให้เข้มมากค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมไล่สันจมูกนิดนึงนะคะ แล้วพี่เอก็จะใช้แปรงค่ะ แตะแป้งแล้วก็มาเกลี่ยใต้ตาค่ะ นิดนึงค่ะ จากนั้นก็ใช้แปรงที่มีเศษอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ มาเกลี่ยตรงบริเวณขอบตาล่างเบาๆค่ะ แล้วก็เอามาเกลี่ยบริเวณขอบตาบนด้วยนะคะ เราต้องการแค่สีน้ำตาลเบาๆค่ะ จากนั้นพี่เอใช้ดินสอเขียนขอบตาของ 4U2 นะคะ เขียน inner ค่ะ แล้วก็ใช้มาสคาร่าแห้งค่ะ ปัดขนตานะคะ เราใช้มาสคาร่าแห้งปัดขนตาเพราะเราต้องการปัดเฉพาะเศษแป้งให้ออกนะคะ แล้วก็ใช้มาสคาร่าแห้งอีกเหมือนกันค่ะ ปัดขนคิ้วนะคะ เฉพาะคนที่มีคิ้วหนานะคะ เราใช้มาสคาร่าแห้งปัดค่ะ แต่ถ้าคนที่คิ้วบางเราก็อาจจะเอาอายแชโดว์มาเติมนิดหน่อยค่ะ ในส่วนของการปัดแก้มนะคะ พี่เอใช้เศษบลัชออนนะคะ ที่อยู่ในพู่กันค่ะ ปัดให้น้องค่ะ เพราะว่าพี่เอไม่ต้องการให้แก้มชัดมากเกินไปค่ะ จากนั้นพี่เอก็ทาลิปมันค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็ฉีดน้ำแร่นะคะ เพื่อล็อกเครื่องสำอางทั้งหมดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำผมกันค่ะ เริ่มจากพี่เอฉีดผมให้เปียกก่อนนะคะ แล้วก็ไดยกโคนค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้แว็กนะคะ มาเซ็ตผมน้องค่ะ เสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์เพื่อล็อกทรงนะคะ แล้วก็เป่าไดร์นิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้องหล่อเท่พอหรือยังคะ